ในกรณีที่คุณแม่เป็นหวัดนะคะ อาการหวัดเนี่ยคืออะไร อาการหวัดก็คือการที่มีไข้ มีน้ำมูก มีไอ ถูกไหมคะ ไข้เนี่ยบอกไปแล้วว่ารับประทานยาพาราได้นะคะ แต่ว่าถ้าหากว่ามีอาการไอหรือเจ็บคอเนี่ยเราสามารถทานยาอะไรได้บ้าง ยาแก้ไอนะคะ ทั่วๆไปที่เราทานเนี่ยยี่ห้อที่เราได้ยินบ่อยๆนะคะ ก็คือเรื่องของไบโซวอนอะไรพวกนี้สามารถทานได้นะคะ ยาแก้ไอแบบที่เป็นเม็ดละลายเสมหะ สามารถรับประทานได้ในช่วงตั้งครรภ์ไม่มีผลเสียอะไร ยาลดน้ำมูก ยาแก้แพ้ ไม่ว่าจะเป็นที่เป็นเม็ดสีขาว หรือเป็นเม็ดสีเหลืองที่เป็น CPM เนี่ย สองตัวนี้ค่ะ ในช่วงของระหว่างการตั้งครรภ์ก็สามารถที่จะทานได้เหมือนกันนะคะ โดยที่ไม่มีผลเสียอะไรกับน้องเลยนะคะ ทานได้ตามอาการนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่ามีอาการมากกว่านั้นก็คือเรื่องของอาการเจ็บคอ อาการเจ็บคอเนี่ยก็คือสามารถที่จะใช้เป็นพื้นฐานนะคะ ใช้เป็นยาอมได้ก่อน ยาอมก็จะเป็นเรื่องของมะแว้งมะขามป้อม คือส่วนใหญ่ส่วนตัวนะหมอจะชอบให้ใช้เป็นกลุ่มยาเม็ด เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าหากว่าเป็นยาน้ำบางครั้งมันมีแอลกอฮอล์ผสมนะคะ จริงๆแอลกอฮอล์ที่ผสมมาในกลุ่มยาน้ำเนี่ยมันปริมาณค่อนข้างน้อยแหละ แต่ว่าเนื่องจากว่าเรานะคะมีความรู้กันอยู่แล้วว่าการรับประทานแอลกอฮอล์ในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ยอาจจะส่งผลถึงในแง่ของความพิการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางร่างกายหรือทางสมองของทารกในครรภ์ได้ คือมันจะมีผลในเรื่องของพัฒนาการในส่วนนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามที่จะหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นยาที่ใช้ในช่วงของการตั้งครรภ์ส่วนใหญ่แล้วเราก็เลยพยายามที่จะใช้เป็นยาเม็ดนะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของยาแก้ไอนะคะ ยาละลายเสมหะ ยาลดน้ำมูกนะคะ อันนี้สามารถที่จะทานได้ปกติเลย ถ้าหากว่าเรามียาพวกนี้อยู่ที่บ้านแล้วมีอาการ หรือก่อนท้องเราเป็นหวัดบ่อยอะไรบ่อยอยู่แล้ว แล้วเรามียาแบบนี้อยู่ที่บ้านค่ะ สามารถที่จะนำมารับประทานได้ตามขนาดปกติเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องลดขนาดยานะคะ ซึ่งแต่หมอรู้อยู่แล้วว่าถ้าหากว่าคุณแม่นะคะ มีอาการไม่เยอะโดยมากก็ทานกันแค่คนละ1เม็ดนะคะ ทานให้พอรู้สึกสบายตัวมากขึ้น แค่นั้นเองไม่ค่อยทานครบ3มื้อหรอก เพราะว่าเราพยายามหลีกเลี่ยงการใช้ยาอยู่แล้วเนาะ